มากินแอปเปิลกันจ้า ดูสิ กินไม่ทัน เต็มต้นไปหมดเลย ดู เยอะมาก มาเก็บแอปเปิลกันจ้าเพื่อนๆ น่ากินไหม วันนี้เรามาแปรรูปแอปเปิลกันจ้าเพื่อนๆ เราจะทำ apple cake เพื่อที่จะเก็บเอาไว้กินนานๆนะคะ แอปเปิลที่เราหั่นแล้ว เราก็จะเอามาต้มให้ เละเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเติมกลิ่นวานิลาแล้วก็น้ำตาลทราย ก็จะได้ apple cake เก็บไว้กินได้นานๆจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า apple cake ของเรา เวลาทานก็จะทานกับวิปปิ้งครีม แล้วก็มีท็อปปิ้ง เป็นคล้ายๆถั่วกับ น้ำตาลทราย มันก็จะกรอบๆ หวานมัน แอปเปิลก็ออกเปรี้ยวนิดหน่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะคะ apple cake ของเราก็จะมาใส่ถุงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเก็บไว้ในช่อง freeze เราจะได้มีไว้กินตลอดทั้งปีจนกว่าปีหน้าที่แอปเปิลมันจะออกผลผลิตมาให้เราใหม่นะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการกิน apple cake นะคะ จากที่เสนอไปวิธีการทำ apple cake เพราะว่าตอนนี้ ที่ต่างประเทศแอปเปิลเยอะมาก ก็จะมีราคาถูก ถ้าบ้านไหนปลูกไว้ก็จะกินไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาทำเป็น ลักษณะคล้ายแยมแอปเปิล นี่นะคะ เขาเรียก apple cake วิธีการกินนะคะ เขาก็จะมีท็อปปิ้ง อารมณ์ประมาณ ข้าวคั่วบ้านเรานะคะ แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายเล็กน้อย เราก็จะมาโรยหน้านะคะ โรยหน้าแยมแอปเปิลที่เราทำเอาไว้นะคะ การทำแยมก็คือใส่ กลิ่นวานิลาแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย ก่อนที่เราจะเอา apple cake มาท็อปปิ้งหรือก่อนที่นำมาทานนะคะ เราต้องเอาแช่ตู้เย็นนะคะ ให้ให้มันมี ความเย็นเวลาเอาออกมาทานมันจะทำให้เราสดชื่น อมเปรี้ยวอมหวาน มีความกรุบกรอบของท็อปปิ้ง แล้วก็ ความมันจากวิปปิ้งครีม มันจะลงตัวเข้ากันมากเลยค่ะ กินแล้วสดชื่น มาทานด้วยกันนะคะ สุดยอด